สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHone TV ทุกคนครับ กลับมาพบกับข่าวที่มีความน่าสนใจ เปิดตัว Xiaomi Mi Mix 3 สมาร์ทโฟนเรือธงไร้ติ่งกล้องสไลด์ราคาเริ่มต้น 15,600 บาทเท่านั้นครับ เรียกได้ว่าเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยสำหรับสมาร์ทโฟนเรือธงพรีเมียมราคาคุ้มของ Xiaomi หลังจากที่มีภาพหลุดออกมาให้เห็นกันเรื่อยๆ โดยมาพร้อมกับการออกแบบใช้ดีไซน์หน้าจอ Full View ไร้รอยบากด้วยกลไกกล้องสไลด์ด้วยมือทำให้ถูกใจหลายคนเพราะหน้าจอไร้ติ่งมากวนใจ และสเปคที่คุ้มกับราคาตามแบบของ Xiaomi นะฮะสเปคคร่าวๆหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.39 นิ้วความละเอียด 1080 x 2340 พิกเซล ชิปประมวลผล Qualcomm SDM845 Snapdragon 845 ชิปประมวลผลกราฟิก Adreno 630 แรมมีให้เลือก 6 8 แล้วก็ 10 GB หน่วยความจำเนี่ย 128 แล้วก็ 256 GB กล้องหลัง Dual Camera ความละเอียด 12+12 ล้านพิกเซลนะฮะ กล้องหน้า 24+2 ล้านพิกเซล โดยราคาเริ่มต้น 15,600 บาท ไปจนถึง 19,000 บาทยังไงเพื่อนๆเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ specphone.com ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่อย่าลืมกด Subscribe SPECPHONE TV ใน YouTube กันเยอะๆ สวัสดีครับ